สวัสดีครับ พบกับนายแอดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาเอาใจ FC ท่านหนึ่งนะครับ ที่อยากจะให้นะแนะนำอาชีพเบสไม่ใช่ Blade Master ดิอาชีพ Berserker นะครับนะสายขวานนะครับ ตอนนี้นะก็ได้เปลี่ยนอาชีพเป็น Berserker แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill play กันก่อนนะครับว่า skill play ที่น้าใช้นะครับ สามารถที่จะเอาเวลหรือว่าฟาร์มบอสได้ไหมนะครับ ตอนนี้นะครับนะอยู่ที่ map ลิงนะครับนะเดี๋ยวจะไปเล่น skill play ให้ดูก่อนนะครับ ขอขึ้นสัตว์ขี่นิดนึงนะครับ ก็ map ลิงนะครับก็อย่างที่รู้ๆนะครับ ถ้าเป็น คนที่เล่นเกมอสุรามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะรู้ว่า map ลิงเนี่ยนะครับ หุบเขาหัวซื่อเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ที่สำหรับเก็บเวลนะครับหนึ่งในสถานที่เนาะนะครับ เนตรแห่งความ นี่นะครับ map ลิงนะ ก็ตัวละครที่น่าใช้อยู่นะครับก็คือ Berserker นะครับ แล้วก็นี่นะครับ สะสมพลังนะครับนะ เห็นไหมนะครับ ค่อนข้างที่จะเวลได้เลยนะครับนะ Berserker สาย ขวานนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นขวานใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ นะ มีอยู่นะครับ ก็เลยสามารถที่จะมานำเสนอได้นะครับนะ หลังเรือสังหาร นะครับ เดินได้เรื่อยๆนะครับ เดินได้เรื่อยๆนะครับ ก็ เวลได้นั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็มี skill หมู่ไว้ใช้ด้วยนะครับ ถึงจะมีแค่ skill เดียวก็เถอะนะครับนะ สะสมพลังนะครับ เดี๋ยวดูกลุ่มนี้ ปึ๊บนะครับนะ เนต รังเลือดสังหาร กลุ่มนี้ ซ้ำอีกซ้ำอีกยังไม่ตาย ครับ กลุ่มนี้ ผสมพลังหน่อย ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับนะ ที่เห็นว่านะเด้งเลือดนะครับก็ได้จาก skill จิตนะครับของเบสนะครับนะ ถ้าผู้เล่นนะครับท่านใดอยากเนี่ยมี ตีมอนนะครับทำ damage แล้วได้ เด้งเลือดคืนเนี่ยนะครับก็ต้องทำ skill จิตเบสนะครับซึ่งแนะนำเลยนะครับนะเป็น skill ที่ ผู้เล่นทุก ID นะครับจะต้องทำไว้นะครับนะเป็น skill ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะเราจะเด้งเลือดจาก damage ที่เราทำนะครับ นะครับ แทบจะไม่มี skill อะไรเลยนะครับนะของน้าเนี่ยนะครับ เนตรแห่งความคลั่งนะครับเนตรแห่งความคลั่งก็เพิ่มแม่นยำนะครับ อันนี้ใช้ skill ครับ เดี๋ยวดูตีสดนะครับตีสดอันนี้ตีสด Berserker นะครับจุดอ่อนของเขาก็คือในเรื่องของความเร็วความต่อเนื่องในการโจมตีนะครับนะก็แก้ไขด้วยการที่ใช้ผลึกลมนะครับ ก็จะตีเร็วขึ้นมา นิดนึงนะครับ ก็พอที่จะตีสดได้นะครับ ผสมพลัง นะครับแต่ว่าถ้าใช้ skill นะครับก็ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่า skill ก็ไม่ได้ delay อะไรมากนะครับ skill delay แค่ประมาณ2วิเองนะครับ ก็ใช้ได้ต่อเนื่อง ยาวๆนะครับ นะ ปึ๊บนะครับ เนตรแห่งความคลั่งสะสมพลังนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับการ แนะนำในเรื่องของการเวลนะครับแล้วก็โชว์ skill play ในเรื่องของการเวลให้ดูนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวนะจะมา โชว์การล่าบอสนะครับโดยบอสที่นะจะใช้ในวันนี้ในการล่านะครับก็เดี๋ยวจะเสกออกมานะครับจาก skill ของเซตพื้นฐานนะครับก็คือ skill อันนี้นะครับอัญเชิญนะครับนะ ก็บอสที่ออกมานะครับจะเป็นบอสบิลเนาะนะครับ ค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะครับบอสบิลเนี่ยนะครับ เพราะว่าบอสบิลเขาจะติดมึนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า Berserker ของน้าเนี่ยนะครับ จะสามารถที่จะ จัดการบอสบิลได้หรือเปล่านะครับ ก็ สะสมพลังก่อน นะ แล้วก็ เอาไม่จับบอสเลย โอ้เนี่ยแทบไม่ติด คีเลยนะครับนะ บอสบิลถือว่าเป็นบอสที่ค่อนข้างตึงอยู่นะครับ ตีสดไปเลยนะครับ หลังเลือดสังหารนะครับ เลือดของน้าตอนนี้ประมาณ เกือบ 120,000นะครับ ใช้ผลึกลมก็จะตีเร็วขึ้นหน่อยนะครับเนี่ยตีสดไปเลยนะครับนะ รู้สึกว่าหลังเลือดสังหารจะ ไม่ค่อย work นะครับ ตีสดไปเลยก็ จะได้อัตราโปเชอยู่ประมาณสัก 18,000 นะครับ Berserker นะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของพลังโจมตีนะครับที่ คือขั้นพื้นฐานเลยนะครับพลังโจมตีของเขาเนี่ยจะแรงกว่าสายกายภาพทุกๆสายนะครับนะแล้วก็พลังชีวิตของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าสายกายภาพทุกสายนะครับเอา ตีต่อสิ นะครับ บอสบิลมีการสลาย buff ด้วยนะครับนะ สะสมพลังหน่อย อ๋อนึกว่าขวานหลุดนะครับไม่หลุดไม่หลุด damage ลดลงเยอะเลยนะครับเหลือแค่ อัดติดอัตราโปเช่เนี่ย 4,000 กว่าๆเองนะครับนะ วันนี้จะตายไหมเนี่ยบอสบิว ตีต่อนะครับตีต่อ หลังเรือสังหาร บอสบิวเขามีพลังป้องกันที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ตายไหม เรียบร้อยนะครับรอเลยนะครับรอเลยนะ ก็จัดการบอสบิวได้อยู่นะครับถึงว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาจัดการเด็กๆเขาหน่อย กรงเล็บชิกุล่า เอ๊นะติด buff อะไรไปหรือเปล่าเนี่ยทำไม damage ลดลงเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ว่าตัวเองติด buff อะไรหรือเปล่า buff ก็ไม่มี เนาะ ทำไม damage ลดลงเยอะเลย แต่โอเคนะครับไม่เป็นไรเนาะ ก็นะครับอันนี้คือ skill play ที่นะได้โชว์ให้ดูนะครับก็มีเรื่องในเรื่องของการเวลนะครับที่ map ลิงเนาะแล้วก็ เสกบอสด้วย skill พื้นฐานนะครับนะ ก็อัญเชิญปีศาจระดับสูงนั่นแหละนะครับของ skill พื้นฐานนะครับได้จากเซตพื้นฐานนะครับนะ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวนะจะให้ดูในเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่ก่อนนะครับว่านะใส่อะไรบ้างนะครับ เริ่มจากอุปกรณ์สวมใส่ที่น้าใส่นะครับอาวุธนะครับอาวุธเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยนะครับเป็น item สำคัญเลยนะครับนะที่ จำเป็นที่จะ ต้องใช้นะครับใน สาย Berserker ที่น้าใช้นะครับก็คือ เทริคคิเวอร์นะครับนะเป็นขวานใหญ่นะครับเลเวล90นะครับเป็นขวานชื่อสีทองนะครับก็คืออาวุธตู้นั่นแหละนะครับนะจำกัดอาชีพก็คือ Berserker นะครับขวานตัวเนี้ยเขาจะมีข้อดีในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีต่ำสุดและสูงสุดเนี่ย 40% นะครับแล้วก็เพิ่ม HP Max เนี่ย 30% นะครับ แล้วก็จะส่งผลให้ skill ทักษะหลังเลือดสังหารเนี่ยจากที่เป็น skill โจมตีเดี่ยวเนี่ยกลายเป็น skill โจมตีหมู่นะครับในระยะ 16x16 ช่องนะครับนะแล้วก็เวลาใช้ทักษะหลังเลือดสังหารแล้วเนี่ยเราจะไม่ติดสถานะอ่อนล้านะครับนะก็คือสถานะของการที่จะ เขาเรียกอะไรลดพลังโจมตีนะครับ ก็คืออ่อนล้านั่นเองนะครับนะ อันนี้ก็คือ ขวานใหญ่นะครับ Heroic Cleaver นะครับนะ คราวนี้มาดูถัดมานะครับ ก็ในเรื่องของเกราะนะครับ เกราะที่น้าใช้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเกราะนักรบหายนะนะครับเลเวล65นะครับ จริงๆเนี่ยมีเกราะที่ดีกว่านี้นะครับนะก็ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ก็จะเป็นเกราะไฟนะครับของอาชีพ Berserker นะครับ ได้รับจากการลง ดันสะสม เหรียญนะครับ ที่เกาะไฟนะครับ แล้วก็มาแลกเกราะไฟนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นนะครับ ที่ยังเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะลงดันเกาะไฟได้นะครับ แนะนำให้เป็นเกาะตัวนี้แล้วกันนะครับ เข้าที่คู่มือนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ เลือกเกาะ นะแนะนำให้เป็นเกาะตัวนี้เลย นะครับ นี่เกาะตัวนี้เลยนะครับ เกาะเพชร7สีนะครับ วงเล็บนะครับต้องจุติ6นะครับ เท่านั้นนะครับนะแนะนำเลยว่าต้องเท่านั้นนะครับนะก็จะเป็นเกาะเลเวล95นะครับจำกัดอาชีพที่ใช้ได้นะครับ ก็คือ Berserker เจ้าสังเวียนนะครับนะคุณสมบัตินะครับของเกราะเนี้ยนะครับ เมื่อ ถูกโจมตีแล้วกันนะครับนะครบ7ครั้งเนี่ยเขาจะได้รับ buff นะครับ ซึ่ง buff เนี่ยนะครับจะเป็น buff เพิ่มนะครับ HP Max นะครับ เพิ่มทนเวท เพิ่มเกราะทนเกราะเวทนะครับ เพิ่มหลบหลีก เพิ่มต้านทานทุกชนิดนะครับ เพิ่มอัตราการยกโล่นะครับ แล้วก็ลดอัตราการถูกโป๊ะเชะนะครับนะเมื่อถูกโจมตีครบ7ครั้งเนี่ยก็จะฟื้นฟู HP นะครับ 7,777 หน่วยนะครับ ซึ่งเป็น buff ที่ดีมากนะครับนะ ก็ นะครับแนะนำนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ซื้อมาแล้ว หรือว่าหามาได้แล้ว เป็นเกราะธรรมดานะครับ เพราะว่าเขาจะลดในเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย6หน่วยนะครับ แล้วก็ ลดความเร็วในการโจมตีเนี่ยนะครับ55หน่วยนะครับ ถือว่าลดเยอะนะครับนะไม่แนะนำให้ใส่แบบธรรมดานะครับ ควรหาที่แบบจุ6มาแล้วมาใส่นะครับนะ ต่อมานะครับก็ ในเรื่องของ ผ้าคลุมรองเท้าแล้วก็เครื่องประดับนะครับ ก็น้าจะใส่เป็นตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้าเซต พื้นฐานนะครับ เซตพื้นฐานก็จะประกอบด้วย รองเท้าพื้นฐานนะครับผ้าคลุมพื้นฐานแล้วก็กำไลนะครับ แต่ถ้าผู้เล่นนะครับยังไม่มีเซตพื้นฐานนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเซตพื้นฐานเนี่ยมันสามารถไปได้ทุกอาชีพนะครับ แต่มันอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่ถึงกับดีมากนะครับ แนะนำนะครับถ้าผู้เล่นไม่มีเซตพื้นฐานนะครับ นะก็ให้ใช้เป็นรองเท้านักซิ่งนะครับ เพราะว่ารองเท้านักซิ่งเนี่ยเขาจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีตั้ง40นะครับนะรองเท้านักซิ่งผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมเนี่ยนะก็แนะนำเป็นผ้าคลุม ผ้าคลุม กริยุคนะครับนะก็เดี๋ยวนะให้ดูนะครับว่าเป็นผ้าคลุมแบบไหนนะครับ อุปกรณ์แล้วก็ผ้าคลุมนะครับเลเวล 90เนาะถ้าจำไม่ผิด นี่ผ้าคลุมตัวนี้นะครับผ้าคลุมจอมคนแห่งกรียุคนะครับเลเวล90นะครับ ใส่ได้ทุกอาชีพนะข้อดีของผ้าคลุมตัวนี้นะครับก็คือเขาจะ สะท้อน damage ที่ เราได้รับนะครับออกไปนะครับนะ รอบๆตัวนะครับ16x 16ช่องนะครับนะแต่จะสะท้อนได้ไม่เกิน 30% นะครับนะ ตัวนี้โอเคนะครับก็ดีนะครับนะ เครื่องประดับนะครับก็ให้ใส่เป็นตะกรุดก็ได้นะครับนะตะกรุดนะครับหมวกที่น้าใส่นะครับก็จะเป็น วงแหวนรัดเกล้านะครับนะ วงแหวนรัดเกล้าตัวนี้นะครับก็คือหมวกบอสหลบนั่นเองนะครับนะเลเวล85นะครับจำกัดอาชีพก็คือ สามารถใส่ทุกอาชีพนะครับข้อดีของหมวกบอส หลบนะครับแน่นอนนะครับตามชื่อเลยก็คือมันจะช่วยในเรื่องของการหลบหลีกนะครับเพิ่มหลบหลีกนะครับ ก็ยิ่งถ้าเกิดผู้เล่นนะครับอัพค่า status AGI นะครับก็จะเพิ่มหลบหลีก3หน่วยต่อ AGI 1 หน่วยของผู้เล่นนะครับแล้วก็เพิ่มหลบหลีกไร้ลักษณ์1หน่วยต่อ AGI ของผู้เล่น9หน่วยนะครับนะก็นะเลือกใส่ หมวกบอสหลบนะครับนะ หน้ากากนะครับหน้ากากที่น้าใส่เนี่ยก็จะเป็นแว่นตาธรรมดาแค่ฟิวชั่นนะครับ ฟิวชั่นความต่อเนื่องไว้นะครับนะความต่อเนื่องไว้13นะครับก็เลยเลือกมาใส่นะครับนะ อันนี้ไม่ fix นะครับหน้ากากผู้เล่นสามารถใส่ได้เลยนะครับก็จะเป็นหน้ากากนักรบหายนะอะไรก็ได้นะครับนะที่สามารถใส่ได้นะครับ สัตว์ขี่นะครับมาดูที่สัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ก็ นะใช้สัตว์ขี่เจ้าตัวนี้นะครับก็คือหมาป่าจันทานะครับจริงๆเป็นสัตว์ขี่ประจำอยู่แล้วนะครับที่ใช้เกือบทุกอาชีพนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย15หน่วยนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราโจมตีกายภาพต่ำสุดและสูงสุด 12% นะครับแล้วก็เพิ่มความแรงโปรเจ 200% นะครับ สัตว์ขี่ที่ใช้นะครับนะก็จริงๆแล้วตัวนี้มันเหมาะสำหรับสัตว์ขี่อาชีพที่เป็นสายกายภาพนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีกายภาพแล้วก็ความแรงโปรเจนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นคู่หูนะครับแน่นอนก็ต้องใช้คู่หูนะครับที่มี skill โชคเจียแน่นอนนะครับก็จะเพิ่มเรื่องของ damage เราได้เยอะนะครับ อ่ะจบแล้วนะครับสำหรับ อุปกรณ์สวมใส่นะครับที่น้าใส่อ่ะนิดนึง rune นะครับ rune ที่น้าใช้เนี่ยก็จะเป็น rune ตัวนี้นะครับนะเพิ่มรัก2หน่วยนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราโปรเจ 1.9 นะครับแล้วก็เพิ่มหลบหลีกกายภาพ30หน่วยนะครับนะใช้ rune ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เรื่องของอุปกรณ์นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดแฟชั่นนะครับ ก็แล้วแต่ผู้เล่นนะครับ จะชอบใส่ชุดอะไรนะครับนะตามใจเลยนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของค่า status นะครับนะค่า status เนี่ย นะลง SCR นะครับ Strength 99 นะครับนะ Wis 99 นะครับนะแล้วก็มาลง AGI 99 นะครับ เพื่อไปดึงพลังของอุปกรณ์สวมใส่ก็คือ หมวกรัด9นะครับ ก็คือหมวกบอลหลบนะครับนะในเรื่องของการเพิ่มระบิกนะครับ แล้วก็รัก99นะครับ มีบวก2สีฟ้าเนี่ยนะครับก็ได้จากค่า rune นะครับนะ ก็มาดูพลังพื้นฐานนะครับ หลังจากที่อัพค่า status นะครับบวก อุปกรณ์สวมใส่แล้วนะครับนะ ค่าพลังพื้นฐานนะครับ เลือดตอนนี้นะมีอยู่ที่119,000นะครับ800นะครับ ก็เกือบ120,000นะครับนะ MP อยู่ที่ 3,900นะครับ พลังโจมตีมือหลักนะครับ อยู่ที่3,800นะครับถึง 8,001นะครับนะค่าความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่551นะครับ มาดูลบหลีกนะครับลบหลีกเนี่ยนะได้อยู่ที่ 1,159 นะครับนะอัตราโปเช่หลักอยู่ที่ 42 44.2 นะครับ ความต่อเนื่องเนี่ยเห็นไหมแค่ 189 เองนะครับ เป็นจุดอ่อนของ Berserker นะครับนะความต่อเนื่องเขาจะต่ำนะครับ ก็เลยใช้ผลึกลมนะครับ ระดับ 5 ในการช่วยเพิ่มความต่อเนื่องนะครับนะในการเล่นเนาะ ความแรงโปเชนะครับ หรือว่าความแรงคีนะครับก็คือ 596 นะครับ ก็อีกนิดนึงนะครับ จะเกือบ 600 แล้วนะครับนะส่วนเรื่องทนทานเกาะเกิดอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำอยู่แล้วนะครับ อาชีพ Berserker นะครับ ความเร็วในการเดินนะครับ 24 นะครับ ก็ได้จากสัตว์ขี่นะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ คราวนี้ต่อมานะครับ เรามาดูในเรื่องของทักษะนะครับ ทักษะของอาชีพ Berserker นะครับคลาส1นะครับนะอัพแค่2 skill เองนะครับมาดูที่คลาส1นะครับ เนี่ยเหรียญนะครับนะยังเหลืออีก 20 เหรียญนะครับ skill ที่นะอัพนะครับก็คือความชำนาญ ใช้ขวานนะครับ ระดับ 10 ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มอัตราโจมตีกายภาพต่ำสุดและสูงสุดเนี่ย 30% นะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับนะก็อัพระดับ 10 ก็คือความแข็งแกร่งระดับ 10 นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มHP Max นะครับ 1,500 หน่วย แล้วก็ เพิ่มในเรื่องของการ regen เลือดนะครับนะ เริ่มต้นเนี่ยที่ 50 หน่วยสูงสุดที่ 1,000 หน่วยนะครับ และเพิ่มอีก 14 หน่วยต่อ HP Max ของผู้ใช้ 1,000 หน่วยนะครับนะก็จะพูดง่ายๆก็คือเพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มเลือดนะครับนะเหลือ 20 เหรียญเนี่ยผู้เล่นจะอัพอะไรก็ได้นะครับนะ จะอัพ skill ไว้ใช้ก็ได้นะครับเนี่ยสับเต็มแรงนะครับเนี่ยถ้าเพิ่มระดับ ที่อัพที่ระดับ 10เขาก็จะโจมตีเป้าหมายได้ที่ 475% นะครับแล้วก็มีการ delay นะครับ cooldown อยู่ที่ 2 วินะครับก็ถือว่าสามารถใช้ได้ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับนะก็อัพได้นะครับนะอันนี้ไม่ fix นะครับแล้วแต่ผู้เล่นจะอัพอะไรนะครับ มาที่ skill class 2นะครับ skill class 2นะครับแน่นอนนะครับว่า นาจะให้ดู skill หลักก่อนนะครับ skill หลักที่จะต้องอัพเลยนะครับก็คือหลังเลือดสังหารระดับ 5 นะครับนะ คราวนี้วิธีการมาอัพนะครับก็ต้องเริ่มด้วยจากตัวนี้ skill เสริมกล้ามเนื้อนะครับ ระดับ 10 นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม HP Max นะครับ 3,000 หน่วยเนาะ ถัดมานะครับถัดมาก็จะเป็น skill ตัวนี้เสริมกล้ามเนื้อนะครับนะก็จะเป็น skill passive นะครับ เพิ่มในเรื่องของHP Max นะครับแล้วก็ MP Max นะครับเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น skill ตัวนี้ก็คือบ้าเลือดนะครับนะอัพที่ระดับ 3 นะครับก็เป็น passive skill passive เหมือนกันนะครับเมื่อ HP ลดนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราโพเชเพิ่มขึ้นนะครับนะที่ระดับ 3 เนี่ยที่อัพก็คือเพิ่มอัตราโจมตีสูงสุด 48% แล้วก็เพิ่มอัตราโพเช 6% นะครับ ต่อมา skill ยืนหยัดนะครับตัวนี้จะเป็น skill regen เลือดนะครับที่ค่อนข้างดีนะครับนะก็เอาไว้กันตายนั่นแหละครับนะอัพที่ระดับ 5 นะครับก็จะเพิ่มอัตรา HP Max นะครับ 60% นะครับนะแล้วก็เพิ่ม ฟื้นฟูพิเศษ 3% ของ HP Max นะครับเป็นเวลา 60 วินาทีนะครับ skill ต่อมานะครับที่นาอัพนะครับก็คือความชำนาญอาวุธหลักนะครับระดับ 10 นะครับเป็น skill passive นะครับแต่เงื่อนไขของเขาก็คือจะต้องไม่มีอาวุธมือรองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย skill เนี้ยจะเหมาะกับ Berserker นะครับหรือ Blade Master นะครับที่เป็นสายขวานใหญ่ดาบใหญ่เท่านั้นนะครับนะก็จะเพิ่มในเรื่องของ อัตราโจมตีนะครับที่ระดับ 10 เนี่ย ต่ำสุดและสูงสุดอีก 20% นะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก 50 หน่วยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น skill เนตรแห่งความคลั่งตัวนี้นาอัพแค่ระดับ 3 นะครับจริงๆแล้วเป็นแค่ skill ทางผ่านที่นาอัพไปนะครับก็ เพิ่มในเรื่องของความแม่นยำนะครับ100 หน่วยแล้วก็เพิ่มเกราะ 15% นะครับเป็น skill buff นะครับให้กับผู้เล่นนะครับ อีก skill หนึ่งนะครับก็เป็น skill ทางผ่านเหมือนกันนะครับนะอัพไว้ที่ระดับ 4 นะครับก็คือเป็น skill buff สะสมพลังนะครับก็ระดับ 4 เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีครั้งละ 16% นะครับทับซ้อนได้สูงสุด 5 ครั้งนะครับ ต่อมาเป็น skill highlight นะครับของเราเลยนะครับเป็น skill หลักนะครับที่เราใช้นะครับในการเล่น Berserker นะครับสายขวานใหญ่นะครับที่น้าแนะนำนะครับก็คือ หลั่งเลือดสังหารนะครับนะอัพที่ระดับ 5 นะครับ skill ตัวนี้นะครับปกติเขาจะโจมตี 1 เป้าหมายเท่านั้นนะครับนะและเมื่อโจมตีแล้วเนี่ยนะครับผู้เล่นจะติดสถานะอ่อนล้าด้วยนะครับนะ ก็จะใช้ โจมตีนะครับแล้วก็หลั่งเลือดตัวเองเนี่ยเพื่อมาเพิ่ม damage นะครับ 10% นะครับของ HP Max นะครับของผู้ใช้นะครับมาเพิ่ม damage นะครับนั่นหมายความว่าถ้าผู้ใช้มีHP Max เยอะๆนะครับนะพูดง่ายๆก็คือเลือดเยอะๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมี damage ที่สูงขึ้นนะครับที่ระดับ 5 เนี่ยพลังโจมตีของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 500% ถึง 800% นะครับแล้วก็ใช้ HP 5% และลดพลังโจมตี 25 หน่วยนะครับนะอันนี้ก็ถ้าเราใช้เป็นขวาน Heroic Cleaver นะครับก็จะเปลี่ยนจากการโจมตี 1 เป้าหมายเนี่ยเป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับ16 คูณ 16 ช่องนะครับนะอันนี้เป็น skill ที่คู่กับขวาน Heroic Cleaver นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการ แนะนำอาชีพ Berserker นะครับสายขวานใหญ่นะครับสำหรับ ผู้เล่นนะครับที่สนใจนะครับนะก็สามารถที่จะดูนะครับแล้วก็ไปปรับปรุงนะครับให้เหมาะสมกับตัวผู้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่า status นะครับอุปกรณ์สวมใส่นะครับหรือว่าทักษะนะครับแต่ถ้าเป็นเล่น ใช้ขวาน Heroic Cleaver นะครับก็จำเป็นที่จะต้องเล่น สายหลั่งเลือดสังหารนะครับก็จะดีที่สุดเพราะว่ามันจะเหมาะสมกับ ขวานนะครับนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นนะครับบ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็สำหรับผู้เล่นที่มีความสนใจในเรื่องของอาชีพ Berserker นะครับที่ยังไม่มีข้อมูลนะครับก็เอาไป เป็นแนวทางได้นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับการแนะนำอาชีพ Berserker สายขวานใหญ่นะครับก็ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วพบกับน้าใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย